สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการของเราเป็นรายการที่ทำให้ท่านผู้ชมได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าคำถามที่นำมาพูดคุยในรายการ เป็นคำถามที่มาจากท่านผู้ชมทางบ้านนั่นเอง แล้ววันนี้ครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมแล้วที่จะตอบคำถามนั้น เรามาพบกับแขกรับเชิญกันเลยดีกว่านะครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีคำถามจากคนที่เป็นนักอ่านนะครับเขาบอกว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยบางทีก็บอกเล่าเรื่องราวของสินค้าได้เป็นอย่างดี เขาเป็นคนชอบอ่านครับว่าข้างกล่องหรือข้างขวดของสินค้าเนี่ยเขาเขียนคำแนะนำอะไรเอาไว้ เขียนสรรพคุณหรือเขียนที่มาของวัตถุดิบเอาไว้อย่างไร โดยเฉพาะพวกเครื่องสำอางหรือสกินแคร์เนี่ยจะมีให้อ่านเยอะเลย ผู้บริโภคบางคนหรือลูกค้าเขาบางคนตัดสินใจซื้อเพราะว่าอ่านข้อความข้างๆกล่องบรรจุภัณฑ์นี่แหละ แต่แปลกจังเลยเขาถามว่าทำไมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยจึงไม่มีรายละเอียดพวกนี้อยู่ที่ข้างขวดไว้บ้างเผื่อเขาจะได้อ่านหรือกระตุ้นให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อครับ
คุณเป็นคนช่างสังเกตนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ด้วยกฎหมายของอย.บ้านเราเนี่ยจะไม่อนุญาตให้ระบุสรรพคุณหรือคุณประโยชน์อะไร
ครับ
ในสลากหรือว่าในกล่องบรรจุภัณฑ์เป็นอันขาดนะคะ
ครับ
หมอคิดว่าอย่างนี้ค่ะ เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ย ต้องเรียกว่าอาจจะมีประชาชนที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือว่าโภชนาการเนี่ยไม่มาก
ครับ
ทางบ้านเมืองหรือว่าทางการหรืออย.เองก็อาจจะกลัวหรือกังวลค่ะว่า
ครับ
ถ้าเผื่อปล่อยให้เขียนอะไรไปได้โดยเสรีเนี่ยจะทำให้ประชาชนถูกหลอกหรือถูกชักจูงให้เข้าใจผิดได้ง่าย
ครับ
ก็เลยตีกันไว้ก่อนโดยการที่บอกว่าไม่ให้เขียนอะไรลงไปตรงนั้นนะคะ
ครับ
ยิ่งกว่านั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกอย่างจะถูกบังคับให้เขียนด้วยนะคะว่าห้ามเด็กและสตรีมีครรภ์รับประทานนะคะ
ครับ
ซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยสตรีมีครรภ์ทานได้นะคะอย่างเช่นแคลเซียมเป็นต้น
ครับ
แต่หมอก็คิดว่าหมอเข้าใจว่าเขาก็คงกังวลว่าถ้าไม่ห้ามไปหมด เดี๋ยวจะมีคนที่พยายามยึกยักไปทางนั้นทีไปทางนี้ทีและในที่สุดเนี่ยคนที่กำลังมีครรภ์เนี่ยก็มีความเสี่ยงนะคะในการที่จะรับประทานของที่อาจจะมีอันตรายต่อเด็กในครรภ์เขาก็เลยให้เขียนแบบนี้ค่ะ
ครับ
แต่สำหรับ Giffarine เองเนี่ยเราจะมีโบรชัวร์ที่อธิบายว่าสารสำคัญแต่ละตัวที่เราใส่เนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้างนะคะ คุณศึกษาจากโบรชัวร์ที่เป็นเรื่องของสารสำคัญดีกว่านะคะ เพราะว่าการโฆษณาตัวสินค้าตรงๆในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยก็ไม่ได้รับอนุญาตเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนนี้เราก็สามารถหาข้อมูลพวกสาระน่ารู้ต่างๆมาศึกษาได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
คือเราคงบอกได้ว่าสารสำคัญที่เราใส่เนี่ยมีงานวิจัยอย่างไร
ครับ
มีข้อมูลที่ดีต่อผู้บริโภคอย่างไร และสารสำคัญนั้นเราใส่ไปในผลิตภัณฑ์ใดนะคะแต่เราคงพูดไม่ได้ค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฉันกินแล้วดีอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น
ครับ ครับ
มันก็คงพูดไม่ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นกฎหมายบ้านเราอะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่เรากำลัง กังวลใจสำหรับท่านที่ถามมาก็คือช่องทางในการที่จะทำให้ผู้บริโภคเกิดความสนใจเดี๋ยวนี้ก็มีโบรชัวร์มีใบปลิวมีแผ่นพับต่างๆมากมายที่หาอ่านได้
ค่ะ แม้กระทั่งข้อมูลของสารสำคัญเนี่ยคุณ
ครับ
กด Google ดูในเว็บไซต์เขาก็บอกนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มัน
ครับผม
Public มันเสรีแล้วก็เป็นที่รับรู้กันทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ
ครับเอาละครับลองดูนะครับท่านผู้ชมที่ถามคำถามนี้มาแหมเป็นคนที่ชอบอ่านแล้วก็ดีใจนะครับที่มีคนชอบอ่านแบบนี้ครั้งหน้าครับคำถามและคำตอบของท่านใดจะถูกนำมาพูดคุยในรายการต้องติดตามกันครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วผมและคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ